แต่ในตอนนี้
ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้ว
เอ้าฮอดเร็วเสียบ่แม่นล่ำลัดเอาติ
ผมบ่ได้ผมบ่ได้รำอันยายโดนเนาะบ่มีแคน
ในตอนนี้พ่อแม่เอ๋ย และตัวฉันเป็นเมียเจ้าเน่าในป่า งอตุ่มไผ่
มันก็รำม่วนต่างกันโพด
สุขหัวใจ บ่ทุกข์ฮ้อนในตอนนี้ซื่นบาน ลูกได้ออกจากบ้านไปหาเที่ยวเรียนวิชา
ผมมีเสียง
เพื่อสิมาปกครองสืบนครนอเมืองบ้าน เวลาการนั้นแล้วบ่เห็นคืนนอคงตา เอา และใจคะนิ่งนอทอนเท้า ขันข้าวนี้ อยู่จังได้ เดละนอ โอ้ยนาโอ้ยนอโอ้ยละนา
หม้องนี้ล่ะหม้องข้อย
ตรงตัวตรงตัว
ตรงตัวเปิดก่อน <coughs> ตรงตัวบ่ทันท่องจัก ไสล่ะ ไสล่ะแม่
เนานครใหญ่กว้าง นามว่าพาราณสี
โอ้นี่เด้ สมาคารวะไหว้ประชาไทยทุกทุกทุกฐาน
เออ
ผู้เป็นเกียรติในงาน ผู้เป็นเกียรติในงาน ฟังนิทาน ฟังนิทานเทื่อนี้กวีแต้มแต่งมา องค์สุทัศน์ผ่านฟ้าเนาแผ่นนครหลวง เอ้า ก็คือว่าอันนี้อ้ายแม่
แม่นละแม่นแม่น
นอแผ่นนครหลวง
ปทุมเกสรเมียแพงบ่
ปทุมเกสรเมียรัก
เมียฮัก
เออนี่เด้
มีหยังน้อบาด
สมา เพิ่นเพิ่นก็สิยกมือใส่ปากใส่ปากจั่งซี้เนาะ
เออเออ
สมาคาร สมาคารวะไหว้ประชาไทยทุกทุกฐาน ผู้เป็นเกียรติในงาน ผู้เป็นเกียรติในงาน ขออนุญาตเด้อแม่ ฮอดดีวางวรรคให้ผมบ่ถูก
บ่ทันได้เฮ็ดติเดี๋ยวนี้
บ่
โอ๊ยเดี๋ยวอ้ายสิไปเฮ็ดเองดอกมันว่า
<laughs>
นี่แหล้ว
สมาคารวะไหว้ประชาไทยทุกทุกฐาน
อ่ามาถือกล้องให้แม่เนี่ยสิถ่ายบ่
ผู้เป็นเกียรติในงาน ผู้เป็นเกียรติในงาน ฟังนิทาน
ขายังไม่หายเหรอ
ฟังนิทานเทื่อนี้กวีแต้มแต่งมา
กินพี่น้อง
องค์สุทัศน์ผ่านฟ้าเนาแผ่นนครหลวง
ตัดผ่านฟ้า
ปทุมเกสรเมียฮัก
เมียฮัก
อยู่เสวยเฮียงท้าว ส่วนส่วนว่าสองกุมารเจ้าไกลไกลเมืองไล่ประเทศ เพื่อไปหารอบรู้วิชาสู่
ต่อม่าน
ต่อมาร <laughs>
พ่อพญาตินี่แม่
บ่แม่นผัว
อันหัวบ่มีแล้ว
มันสิได้บ่
<laughs>
หัวขวัญเจ้าของมันสิได้บ่
โอ้หัวคนเจ้าของ
บ่ได้จั่งใดแหล้วใกล้สิฮอดมื้อแล้วแหม
<laughs>
ผมว่าทันได้เบิ่ง
หัวหัวบ่ได้บ่แม่
มีหัว
อ่ะบัดนี้เว้าเลยบัด
แล้วแล้วบัดนี้
มันจั่งขลังตั่วเนาะเฮ็ดหน้าสมมือตั่วเนาะ
นี่แหล้วหม้องมันยาก เอาคนตลกมาเป็นพ่อพญา
หัว หัวไว้ถ้าย่านมันบ่
แม่นครับ
อ่ะลองหัว
<laughs>
บ่เป็นตาย้านจักเม็ดเลย
โอ๊ย แล้วซะ แล้วแล้วเด้อ ย้านบ่แล้ว ย้าน ย้านบ่แล้วอยู่ แล้ว เย็นแล้วอยู่นำเลาพู้นล่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เบิ่ง เบิ่ง อั่น อ้าย อั่น
ก็ก็
อ้ายท็อปเลาหลายอยู่ แต่ว่าก่อนสิขึ้นก็สิ
เพราะว่าว่ามันบ่ทันได้ครบนาที
บ่แม่
<laughs>
ก็
ผู้ถือกล้องก็โจโลเจเลอยู่
ถ่าแล้วเด้
เออ
ถ้าแม่พญานางเทียนให้อยู่
เราเองนั่นก็คือชูชกผู้นุ่งลมห่มฟ้า บ่สวมใส่ภูษาผ้าผ่อน
แม่นบ่
พอของข้อยไหม
<chuckles>
อาศัยไพฝืนตั้งสำนักอยู่ใกล้เมืองผลึกแห่งนี้มาหลายฟ้าหลายปีแล้ว
ใกล้เมืองเลยประเทศ เพื่อไปหารอบรู้วิชาสู่ต่อมัน เราเองคือองค์เจ้าสุทัศน์ราชา เป็นกษัตริย์ของเมืองรัตนานี่มาหลายปีแล้ว
อืม
อักเอกมเหสี นั่นก็คือปทุมเกสร
สวัสดีบังคมเพคะ
มีราชโอรสนำกันสองพระองค์นั่นก็คือครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว อาเอกมหาราณีก็คือปทุมเกเกเกสร
ฮะ
เบรกบัดนี้
ว่ามันเกสีเด้
เกส เกสรบ่แม่
เกสร
ห่วยเกสีไปแต่ทางใดอีก
ท็อปพญาไทมันคือว่าเกสีตั่ว
อ้อปทุม
แน
มันถือสระอีแต่เนาะ
เกสี
่
บัด
เอาหลงซื่อๆแม่เมื่อคืน
บ่มาฮอดนี่ อาเอกอาลองว่าอาเอกมหาราณีดู
อักเอก
มหาราณีก็คือ
ผู้เป็นเกียรติในงานฟังนิทานเทื่อนี้กวีแต้มแต่งมา องค์สุทัศน์ผ่านฟ้าเนาแผ่นนครหลวง ประทุมเกสรเมียฮักอยู่เสวยเฮียงท้าว ส่วนว่าสองฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฮอดปทุมเกสรเนี่ยฮักหยุดไว้ซะก่อน อันหม่อมฉันสิถวายบังคมซะก่อนคุณค่อยเว้า
อยู่เสวย อยู่เสวยเฮียงท้าวก็หยุดเบรกก่อนบัด
ว่า
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
เออนั่นล่ะ
เออ
เราจังเว้าต่อ
บ่
ตัวเนาะ ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
เอาบ่แม่นจะได้ขึ้นแทนแม่ติ๋มละติจ้ะ
อย่าป่วยเป็นหยังแม่ติ๋ม
นั่น
ข้อยได้เบิดได้ก่อนแล้ว
นั่น
มันแต่สิไปบูชาเอามงกุฎพู้นตั่ว
เอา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 ว่า
น่ะ ถือว่าโอเคอยู่ดอกเลาพื้นฐานเลาแน่นแล้ว
บ่แม่น ฟังเลาเว้า
นั่นแหล้ว
ปทุมเกสรเมียฮักอยู่เสวยแล้วก็หยุดไว้ให้แม่ ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่เจ้าของค่อยเว้าต่อ หยุดหยุดไว้ให้แม่ถวายบังคมหน่อย
ครับ
หยุดให้ถวายบังคมซื่อ
แม่นบ่
เออก็คำบอกมันก็คือทุกอย่าง
เก่าล่ะ
เพียงแต่หยุดไว้หม้องนี้
อืม
ให้แม่ถวายบังคมก่อน
ครับ
เตรียมค่อยเว้าต่อ
อืมสมมุติถวายบังคมแล้ว
จั่งใด อั่น บักหล้าก็ขอขมาแม่ไว้เด้อแม่เด้อ อยากอายเลาห่าลางเทื่อ
<chuckles>
เอาอายอีหยัง
เลาผู้เป็นแม่เนาะ <laughs> เพราะห่าลางเทื่อก็เขินเลาอยู่
อ๋อการแสดง
ว่า แต่ว่าคันเล่นเข้าอีหลีเลาก็จูงลูกจูงเต้าได้อยู่ดอกแม่ติ๋มน่ะเลาเก่ง
อืม
มันก็ต้องมันก็ต้อง
นาง คันแม่น เขาเอิ้นอิหยังเกาะ คันแม่น อั่น ดาราหนังก็ อั่น อิหยังเกาะ ปีศาจพันปีนั่นแหม
<chuckles>
โอ้ไปไกล
บาป
ขลัง
อุ้ยเอาเป็นตะ
อิ
นางนางปี
คืน
แม่จะเป็นปีศาจติแม่
นางปีศาจน่ะแหมนางปีศาจ
เอาไปย่างผมเขา
แล้วอั่น เออ นางพญาผมขาว
เออ นั่น
งามนะ
บอกไปไกล
คือกัน
คือ
เอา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 ว่ามาติดแต่ที่แรกแต่ว่าหมองว่าปทุมทุ่มเกสรอันหยุดไว้ซะก่อน
คือโอเคอยู่
อืม แม่นบ่แม่
แม่ก็สิถวายบังคมเพคะเสด็จพี่แล้ว
เว้าต่อบัด
เตรียมค่อยเว้าต่อ
อ๋อ อั่น มื้อคืนนี้แม่ แม่ได้ถวายบังคมตอนเว้าจบบ่แม่นบ่
บ่ บ่
บ่
บ่ได้ถวายบังคมเพราะว่า
เพื่อเป็นตัวอย่างบางตอน
แม่น
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก็แล้วกันครับ
เพราะว่าแม่บ่ทันได้บอกตอนนี้
อืม
อย่าลืมติดตามทางช่องฮอดดี้ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ
กับพะนั่นก็บ่ได้ถวายบังคมเพราะว่ามันสิได้หยุดถวายบังคม
ไปแล้ว
อื
พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดี
เพื่อ สร้างตัวตนของ
ม
ครับ
เราเออ
ครับอืม
เออ
ใครอีกเนาะ
บ่หลายโพดบ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่อีกสองกล่องเด้อค่ะ
สัมมาคารวะไหว้ประชาไทยทุกๆฐาน
<chuckles>
ผู้เป็นเกียรติในงาน ผู้เป็นเกียรติในงานฟังนิทานเทื่อนี้กวีแต้มแต่งมา องค์สุทัศน์ผ่านฟ้าเนาแผ่นนครหลวง ประทุมเกสรเมียฮักอยู่เสวยเฮียงท้าว
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
แล้วผมก็เว้าต่อเลยบ่
ต่อเลย
ส่วนว่าสองกุมารจั่งซี้
ปทุมปิเกสรเมียฮักอยู่เสวยพ่อพ่อแม่ถวายบังคมอันเทียมกะเอามือเอาสมมุตินะ
อา
เอาสมมุติถวายบังคมเลยค่ะ
ครับ
เทียมยกมือสิอันนี้มือเทียม
อา
อันนี้มือแม่
ครับ
ยังสิ
อืม
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่เอ
เอ
อนี่แหล้ะ
โอ
อ
โอ้ ก็หมายถึงว่า อั่น จับมือแม่
แม่นจับมือแม่
ไปมาปีนี้พ่อเข็มเลารับบทเฒ่ากว่าเก่าเนาะแม่เนาะว่าบ่
อืม
แม่นบ่เพิ่นให้ตามอายุว่าติ
ที่แปลก
แหม
เอาแป้งกัน
แต่
สะทกสะทกหลายคนอยู่
<laughs> เอ้าว้าย หรือว่าอีแม่ข้อย
อยากทายดีๆหรือสิทายด้วยน้ำตา
รู้สึกจั่งใดบุตอนนี้มันเป็นจั่งใดดอกเว้ยเป็น
ปทุมอ่าปทุมเกสรมาไหมปทุมเกสรเมียหัก
เป็นจั่งใด
อิหยังเกาะรึ ส สัมมาคารวะไหว้
สัมมาค่ะ
สัมมาคารวะไหว้ประชาไทยทุกทุกฐาน ผู้เป็นเกียรติในงานฟังนิทานเทื่อนี้กวีแต้มแต่งมา องค์สุทัศน์ผ่านฟ้าเนาแผ่นนครหลวง ปทุมเกสรเมียฮักอยู่เสวย
เอามือมาหับเอามือมาหับเอามือมาเฮ็ดจังซี่เอามือมาเฮ็ดจังซี่ปทุมเกสรมาไหม
ปทุมเกสรเมีย เมียฮักอยู่เสวยเคียงท้าว
เอามือมาเอามือมาเอ
อ๋อ เอา เอาไปตอนเว้าเลยแม่นบ่
อ แม่นพ่อพ่อแม่นบจังซี่
อ๋อ
เตรียมกะเอามือมาจังซี่
ครับ
เพื่อจะรับไหว้เห็นไหม
อืม
ปทุมเกสรเมียฮักอยู่เสวยเคียงท้าวโอ
เออนี่ล่ะมองแม่ล่ะ
เลิ
้
เออ
ศ แตกฉานแล้ว
ทำไมปทุมเกสรทำไม
ปทุมเกสรเมียฮักอยู่เสวยเคียงท้าว
นี่ละนี่ละมองนี่ละ
เนี่ย
แล้วก็ไปต่อ
เออ เออเราก็
แล้วก็ไป
อ๋
ไปต่อ
ต่อ
เอ
อเข้าใจเข้าใจ
<laughs> เออ
อ นั่นล่ะ
เอ
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจ
เวลาแม่บ่ายก็ต้องต้องรับมือมา
อ
อืมครับ
รับ
อืม
ครับครับ
เอาของอีแม่เก้านาทีกว่าแล้ว เจ
ปทุม็เกสรเมียฮัก
บ
อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน
อยู่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
อยู่เสวยเคียงท้าว